ครับ สวัสดีครับ วันนี้ชุด ชุมชนยั่งยืนนะครับ ลงพื้นที่หมู่1ตำบลบ้านปรกนะครับ ชื่อหมู่บ้านคลองลัดจวนนะครับ ลงพื้นที่ได้พบปะแกนนำชุมชน แล้วก็ศึกษาสภาพปัญหาชุมชนนะครับ นี่ก็ได้แนะนำเพจของเรานะครับ เพจ Cyber Village แล้วก็เข้ากลุ่มไลน์เชิญชวนเข้า Line Official นะครับ เดินเหมือนนางงาม สั่งเป็ดสั่งไก่ถูกจีนได้เลยนะเนี่ย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ อยู่น้องอยู่นะ บ้านเลขที่เท่าไหร่3 หมู่ 1วันนี้ตำรวจมาเยี่ยมนะครับ อยู่คนเดียวเหรอครับ อ๋อ สวัสดีครับ
这次我真的睡着了。
Smart Safety Zone 4.0 เมืองอัจฉริยะความปลอดภัย ทุกคราวที่มีภัย ตำรวจใจจะไปถึง ว้าว ว้าว ว้าว